สวัสดีครับ กลับมาพบกับรายการ Daily Wealth Podcast ประจำวันพฤหัสที่ ยี่สิบสี่ มีนาคม ดัชนีดาวโจนส์ตลาดหุ้นนิวยอร์กปิดร่วงลงเมื่อคืนนี้ เนื่องจากนักลงทุนกังวลว่าราคาน้ำมันที่พุ่งขึ้นอย่างต่อเนื่อง จะส่งผลให้เกิดภาวะเงินเฟ้อ และจะผลักดันให้ธนาคารกลางสหรัฐเร่งปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ย ขณะเดียวกันนักลงทุนจับตาการประชุมของผู้นำองค์กรสนธิสัญญาป้องกันแอตแลนติกเหนือหรือนาโตที่กรุงบรัสเซลส์เพื่อวางแผนกดดันรัสเซียให้ยุติการโจมตียูเครน โดยดัชนีดาวโจนส์ปิดลบ หนึ่งจุดสองเก้าเปอร์เซ็นต์ ดัชนี เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ปิดลบ หนึ่งจุดสองสามเปอร์เซ็นต์ ดัชนี NASDAQ หนึ่งร้อย ปิดลบ หนึ่งจุดสามสองเปอร์เซ็นต์ ทำเนียบเครมลินแถลงว่าประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินผู้นำรัสเซียได้สนทนาทางโทรศัพท์กับนายกรัฐมนตรีโอลาฟโซลผู้นำเยอรมัน เพื่อหารือเกี่ยวกับการเจรจาสันติภาพระหว่างรัสเซียและยูเครน แถลงการระบุว่าผู้นำทั้งสองได้สนทนาเกี่ยวกับปัญหาที่เกิดขึ้นในกระบวนการการเจรจา ขณะที่ประธานาธิบดีปูตินได้ชี้แจงต่อจุดยืนในหลักการของรัสเซียในการเจรจาดังกล่าวนอกเหนือจากการประชุมดังกล่าว ประธานาธิบดีปูตินผู้นำรัสเซียยังกล่าวว่า ประเทศที่อยู่ในรายชื่อไม่เป็นมิตรของรัสเซีย จะต้องชำระค่าซื้อแก๊สธรรมชาติจากรัสเซียเป็นสกุลเงินรูบิลเท่านั้น ทางประธานาธิบดีปูตินได้มีการแจ้งให้ธนาคารกลางและรัฐบาลรัสเซียจัดเตรียมกระบวนการชำระเงินเป็นสกุลรูบิลภายในหนึ่งสัปดาห์ อย่างไรก็ดี ประธานาธิบดีปูตินยืนยันว่ารัสเซียจะยังคงส่งมอบก๊าซธรรมชาติตามปริมาณและราคาที่ระบุในสัญญาโดยสิ่งที่เปลี่ยนแปลงคือสกุลเงินในการชำระค่าก๊าซธรรมชาติเท่านั้น ทางฝั่งรัฐบาลโปแลนด์ประกาศขับไล่นักการทูตรัสเซียจำนวน สี่สิบห้า รายออกนอกประเทศ โดยระบุว่าเจ้าหน้าที่เหล่านี้กำลังใช้สถานะนักการทูตในการรวบรวมข่าวกรองเกี่ยวกับความมั่นคงและเสถียรภาพของโปแลนด์ สำนักงานความมั่นคงภายในของโปแลนด์เปิดเผยว่าเจ้าหน้าที่ทูตรัสเซียบางส่วนซึ่งอยู่ในรายชื่อ สี่สิบห้า ราย ได้ทำงานให้กับหน่วยสืบราชการลับของรัสเซีย และบางส่วนมีความสัมพันธ์ใกล้ชิดกับหน่วยงานดังกล่าว นายหวังเหวินบิน โฆษกกระทรวงการต่างประเทศจีนกล่าวว่า จีนจะยังคงให้การสนับสนุนรัสเซียในการเป็นสมาชิกของกลุ่ม จี ยี่สิบ ต่อไป แม้ว่าสหรัฐและหลายชาติในยุโรปแสดงท่าทีต้องการขับไล่รัสเซียออกจากกลุ่มดังกล่าวนายหวังยังกล่าวอีกว่า สมาชิก จี ยี่สิบ จะต้องยึดมั่นในจุดยืนของพหุภาคีนิยมที่แท้จริง และกระชับความร่วมมือกันเพื่อรับมือการท้าทายทางด้านเศรษฐกิจ นอกจากนี้ยังกล่าวอีกว่า ไม่มีประเทศใดที่มีสิทธิ์ที่จะขับไล่รัสเซียออกจากองค์กรสหประชาชาติ สำหรับข้อมูลเศรษฐกิจที่มีการเปิดเผยเมื่อคืนนี้ กระทรวงพาณิชย์สหรัฐรายงานว่ายอดขายบ้านใหม่ลดลง สองเปอร์เซ็นต์ สู่ระดับ เจ็ดแสนเจ็ดหมื่นสองพัน ยูนิต ในเดือนกุมภาพันธ์ และต่ำกว่าที่นักวิเคราะห์คาดการณ์ที่ระดับ แปดแสนหนึ่งหมื่น ยูนิต โดยยอดขายบ้านใหม่ได้รับผลกระทบจากราคาบ้านที่พุ่งขึ้น และการดีดตัวขึ้นของอัตราดอกเบี้ยเงินกู้จำนอง มาทางฝั่งตลาดหุ้นยุโรปที่ปิดตัวลดลงเมื่อคืนนี้ เนื่องจากนักลงทุนเทขายหุ้นออกมาท่ามกลางความวิตกเกี่ยวกับภาวะเงินเฟ้อ และผลกระทบจากการที่รัสเซียบุกโจมตียูเครน โดยดัชนียูโรสต็อกหกร้อยปิดลบ หนึ่งจุดศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ดัชนี ซี เอ ซี สี่สิบ ตลาดหุ้นฝรั่งเศสปิดลบ หนึ่งจุดหนึ่งเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ดัชนีฟุตซี่หนึ่งร้อย ตลาดหุ้นลอนดอนติดลบ ศูนย์จุดสองสองเปอร์เซ็นต์ และดัชนี ดัค ตลาดหุ้นเยอรมันปิดลบ หนึ่งจุดสามหนึ่งเปอร์เซ็นต์ มาต่อกันที่ตลาดหุ้นเอเชียที่ปิดตัวในแดนบวก ขานรับความหวังที่ว่ารัฐบาลจีนจะออกมาตรการเพื่อฟื้นฟูเศรษฐกิจ หลังจากยอดติดเชื้อโควิด สิบเก้า ในจีนพุ่งขึ้นอย่างมาก และยังได้แรงหนุนจากการเข้าซื้อหุ้นกลุ่มเทคโนโลยีและกลุ่มธนาคาร หลังจากนักลงทุนเริ่มคลายความกังวลเกี่ยวกับผลกระทบของภาวะเงินเฟ้อที่มีต่อการฟื้นตัวของเศรษฐกิจ โดยตลาดหุ้นญี่ปุ่นดัชนีนิเคอิบวก สามจุดศูนย์ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ตลาดหุ้นเกาหลีใต้บวก ศูนย์จุดเก้าสองเปอร์เซ็นต์ ดัชนีฮั่งเส็งตลาดหุ้นฮ่องกงปิดบวก หนึ่งจุดสองหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ดัชนีเซี่ยงไฮ้คอมโพสิตตลาดหุ้นจีนปิดบวก ศูนย์จุดห้าศูนย์เปอร์เซ็นต์ สำหรับตลาดหุ้นไทยเซ็ตอินเด็กซ์ของบ้านเราปิดบวกที่ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์เปอร์เซ็นต์ มาปิดท้ายกันที่ราคาทองคำและน้ำมันนะครับ สัญญาทองคำตลาดโคเมกปิดบวก สองจุดแปดสี่เปอร์เซ็นต์ เนื่องจากนักลงทุนเข้าซื้อทองคำซึ่งเป็นสินทรัพย์ที่ปลอดภัย ท่ามกลางความวิตกกังวลเกี่ยวกับวิกฤตการณ์รัสเซียและยูเครน นอกจากนี้ตลาดยังได้ปัจจัยบวกจากการที่นักลงทุนซื้อทองคำเพื่อป้องกันความเสี่ยงจากเงินเฟ้อ ส่วนสัญญาน้ำมันดิบ ดับเบิลยู ที ไอ ปิดบวก ศูนย์จุดแปดสองเปอร์เซ็นต์ หลังมีรายงานว่าบริษัท Caspian Pipeline Consortium ของคาซัคสถานระงับการส่งออกน้ำมันเนื่องจากประสบความเสียหายจากพายุ นอกจากนี้สัญญาน้ำมันดิบยังได้แรงหนุนจากการรายงานของสำนักงานสารสนเทศด้านพลังงานของรัฐบาลสหรัฐหรือ อี ไอ เอ ซึ่งระบุว่าสต็อกน้ำมันดิบสหรัฐลดลง สองจุดห้า ล้านบาร์เรลในสัปดาห์ที่แล้ว สวนทางกับที่นักวิเคราะห์คาดการณ์ว่าจะเพิ่มขึ้น หนึ่งแสน บาร์เรล สำหรับกลยุทธ์การลงทุนและกองทุนแนะนำประจำสัปดาห์นี้ เรายังคงแนะนำให้นักลงทุนเน้นการกระจายการลงทุนอย่างระมัดระวัง โดยให้เริ่มทยอยเข้าซื้อหลังจากตลาดหุ้นปรับตัวลดลงมาราว สิบเปอร์เซ็นต์ ในกองทุนที่ให้ผลตอบแทนดีในระยะยาว เช่น กองทุนเปิด ที เอ็ม บี จี คิว จี กองทุนเปิด Principal G Brand กองทุนเปิด One Global Fin และกองทุนเปิด เค เอฟ Dynamic และนี่คือทั้งหมดของรายการในวันนี้ และพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้กับทีม Wealth Advisory by CIMB THAI Bank สำหรับวันนี้ขอขอบคุณและสวัสดีครับ